วุ่นวุ่นของเด็กชายหัวเกรียนกับวัวน้อย หนูจะทำอะไร
บอน้อยมามา
หนูก็เรียกมันที
บอน้อย
ตัวไหนมันกินนมแม่มันอยู่
ตัวสีขาว
ตัวสีขาวบอกมัน วัวขาววัวน้อยขาวมาเอา มาเอาอะไร
มาเอากล้วย
มาเอากล้วย เอาเรียกมัน
บอยขาวมาเอากล้วย
เอากล้วย เขากินนมแม่เขาอยู่นะ
ฮะ
นะเขากินนมแม่เขาอยู่ เรียกวัวเขาเรียกยังไงเรียกวัว
โบ
เรียกโบ้เหรอเขาเรียกอ่ะอ่ะอ่ะนี่บอก
นั่นแหละ
อ่ะเรียกดิ
อะ อะ ฮึ อืม
เรียกใหม่เรียกใหม่เอานี่ไงเอาให้พี่ขาวนี่ก็ได้ เอากล้วยให้พี่ขาวนี่ก็ได้
โบตัวใด
เอาก็ให้มันกินเลยเป็นไร
โบ ตัวใด
ตัวเล็กเขากินนมแม่อยู่เขายังไม่กินกล้วยหรอก
อืม
อ่ะให้พี่ขาวนี่พี่ขาวอยากกิน
อืม
อ้าวแล้วจะไปงอนทำไมล่ะ นี่นะพี่นี่ก็อยากกิน
เฮ้ย บอน้อย
ไหน อ๋อนี่เรียกพี่น้อยโบน้อยมากินก็ได้อะ
บอน้อย บอน้อย อ้าว แล้ว
วัวอยากกินกับปอนนะเร็วเอาให้เขากินเร็วเขาอยากกินกล้วย เร็วเอาให้เร็ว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 เอาให้กินเลยลูก
แม่บอ
หืม
บอ มัน
<laughs> เอาโยนไปเลยโยนไปเลยเอาโยน
คง
หนึ่งสองสาม เอ้าโดนหัวเขา โอ้ยเอาละโบจุ๊บแก้มละโบจุ๊บแก้มละ <laughs>
มันจุ๊บแกงโบแล้ว
เวอร์จุ๊บแก้มโบละเอาบ๊ายบาย
バイバイ、バイバイ。